ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ช่อง ผมหิวมาม่าอีกเช่นเคย นี่อยู่กับ มายคราฟฮาร์ทคอ นะครับผม วันนี้จะเอาชีวิตรอดแบบฮาร์ทคอให้ได้ครบ 1,000 วัน ให้ถึงนะ ให้ถึง 1,000 วัน ให้ถึงหรือเปล่า ก็ ไปเริ่มกันเลย ทำไม่ได้ ใครเมา ใครเมาตามหานี่ ใครเมา มา ก่อนหน้านั้นเราก็ทำเป็น PX กันก่อนเนาะ โอเค มา ปุ๊บ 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 ยังไม่ถึงนะ เพื่อจบชีวิตตั้งแต่ คลิปแรกอย่างนี้ไม่เอานะ อาจจะมืดหน่อยนะ ไม่ใช่มืดหน่อยหรอกมืดมากเลยนะ ดูว่าผมจะเจอ ฐานแล้ววะ ใช่ป่าวะ ก็ตามพัดเจ็บ คราฟสีอุปกรณ์หลักกันก่อน นี่พอละ ขึ้นเลย เปิดดีกว่า มืดเกิน ไม่ได้เห็นว่ะ ผมไม่เห็นอย่างเงี้ย เคยมีหินย้อยด้วยว่ะ มีภูเขาหินย้อยเหรอ ก่อน ต้องโทรเข้าไปรอเลย เออไม่ใช่ ตัวไทยเนี่ย ต้อง รีบตั้งตัวขาไว้รอเลย จะสวนนะ ก็ฟังเพลงไปชิวๆชิวๆครับ ผมอาจจะพากย์ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะว่าอะไรดี พับโอเค ชึบ ปุ๊บ ปั๊บ เดี๋ยวขอเช็คก่อน อ๋อสัตว์อะไรนะตอนนี้มันเหมือนหิ่งย้อยเหรอ ใช่ป่ะใช่ นี่ไง มันเหมือนหินย้อยจริงๆด้วย กูไปแล้วปุ๊บถอยกัน มาถึงเวลาสวน ตบแบบมาโค ตบแบบโมโค ทุยมาโคดิโมโคมาจากไหน ไม่สวยป่ะ เฮ้ยลงมาแล้ว อะไรวะ เดี๋ยวขอค้าไฟก่อน 1 2 3 4คนเราต้องเสียงท้ายแล้วว่ะเราเนี้ย คือ ไปแล้วเสียงเสียววะ มา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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  3 2 1โดดไป ชิว เกือบ คนกดเกือบคนกดไปอยู่คลิปเลย สวยรอดว่ะ วะ 6 2 3 4ดูครับผม สองสอง ลบ ร่วงครับ -11นะ โอ้โหเจ้า มันโคตรลึกอ่ะ3 2 3 3 4 3 5 ไม่ได้ กลับไปก่อนกลับไปก่อนอ้าว ไม่ได้ ชุบ เฮ้ยไปได้ก่อน นี่ก็โดนถ้าเราตีคือสองตีก็หายแล้วนะ ผมจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย นี่ว่า47ลบปะลบลบ มา เอาชีวิตเราไปพักอันเดียวนะทุกคนไป ขึ้นมา ถ้าตกไม่จบแล้วถ้าตกไม่จบชีวิตเป้ง คนดูเลือดดิ เลือดเหลือแค่ โดนลาวาขาดทุกคน ก็ได้แต่ห้ามโดนลาวา ไม่เลยอะ ลงลาวา นิดเดียว นิดเดียว แม่งเลยถ้าแบบเนี่ยดีใจขึ้นว่ะ แกตกด้วย คน กูรอเลย ยังไงก็ตกแน่นอน โคตรมั่นใจโคตรไม่มั่นใจตัวเองอะ มอนเตอร์อย่าเพิ่งออกมามอนเตอร์ มอนจ๋าพวก skeleton ไม่ต้องออกมา ตัวอื่นนี่คือก็ไม่ไหวเหมือนกันนะไม่ต้องออกมาเหมือนกัน อย่าเพิ่งออกมาครับตัวนะ ไปรอดเถอะไม่เลย ตัวอะไรอ่ะ โอเคถือว่าไม่ต้องอ่าน